รัศมีแขดีใจจนร้องไห้ ได้ทำในสิ่งที่อยากทำมานานเกือบ 3 ปี นับตั้งแต่มีสถานการณ์โควิด-19 หลายคนประสบปัญหาแตกต่างกันไป ทั้งเรื่องเงิน การงาน และเรื่องกลับบ้านเกิด หลายคนต่างกลับบ้านที่ต่างจังหวัด หรือเดินทางเข้าประเทศไม่ได้ เช่นเดียวกับรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ที่ไม่ได้กลับบ้านนานเกือบ 3 ปี หลังมีโรคระบาดทั่วโลก โดยล่าสุดเจ้าตัวได้เผยข่าวดีได้กลับบ้านแล้วจ้า โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมระบุว่าวันนี้ถ่ายละครคิวการทำงานวันสุดท้ายของปีเพราะพรุ่งนี้แขจะได้กลับบ้าน ไปหาครอบครัวที่สวีเดนในรอบเกือบ 3 ปี เสร็จงานปั๊บขึ้นรถปุ๊บร้องไห้ก่อนเลย ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีวันนี้ คือของขวัญปีใหม่ที่ดีที่สุดสำหรับปีนี้ ส่วนปีหน้าพร้อมมาก งานหรอเข้ามาเลย ลุยกันเลย และกลับไปเติมพลัง แล้วจะเอาพลังดีๆใหม่ๆมาส่งต่อให้กับทุกคนในปีหน้านะครับ #วิถีคิงคอง ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับ แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ